เป็นกระแสกันตลอดทั้งวันเลยนะคะสำหรับการเปิดตัวแอปพลิเคชัน Threads มาจากบริษัท Meta ค่ะ ซึ่งก็อาจจะเท่ากับเป็นการชกกันในสังเวียนโซเชียลมีเดียระหว่างมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กและอีลอน มัสก์เจ้าของ Twitter ค่ะ Threads เป็นแอปพลิเคชันที่ให้ผู้ใช้โพสต์ข้อความรูปภาพหรือวิดีโอจำกัดข้อความครั้งละไม่เกิน 500 ตัวอักษรค่ะ ดูการใช้งานแล้วและรูปแบบการใช้งานคล้ายๆกับ Twitter มากนะคะ ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่า Threads ก็จะมาดึงดูดผู้ใช้งาน Twitter ที่ไม่ค่อยพอใจกับการเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่อีลอน มัสก์เข้ามาซื้อกิจการแล้วก็เข้ามาบริหาร มีรายงานว่าหลังจากเปิดให้ใช้งานเพียงประมาณ 7 ชั่วโมง มีคนเข้าไปเปิดบัญชีใช้งานใน Threads ไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบัญชีค่ะ ขณะนี้ถือว่าอยู่ในช่วงทดลองการใช้งานและสำรวจความต้องการของผู้ใช้ และอีกด้านก็มีเสียงสะท้อนนะคะว่าพอใช้แล้วอยากจะกลับไปใช้ Twitter มากกว่า มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเคยเปิดเผยว่าการรักษาแพลตฟอร์มให้เป็นมิตร จะเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จในที่สุด ขณะที่อีลอน มัสก์ก็ตอบโต้นะคะว่า การถูกโจมตีโดยคนแปลกหน้าบน Twitter ก็ยังจะดีกว่าการหลงไปกับความสุขจอมปลอมของ Instagram ที่ซ่อนความเจ็บปวด ก่อนหน้านี้ มาร์กกับอีลอนเคยเปิดศึกผ่านทางโซเชียลมีเดีย ถึงขั้นว่าจะถ้าขึ้นสังเวียน ชกมวยกันจริงๆนะคะ เป็นการท้ากัน แต่ก็ยังไม่ได้ไปชกกันจริงๆค่ะ แต่นี่ก็ถือเป็นการลงสนามแข่งขันพัฒนาแพลตฟอร์มเพื่อแย่งชิงผู้ใช้งานในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ